สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะติ๋มอยู่ที่แปลง 14 ค่ะ ซึ่งมีเนื้อที่ 497 ตารางวานะคะ นี่คือแปลง ที่ดินนะคะ แปลงที่ดินกับระดับถนนจะอยู่เท่ากันค่ะ ถนนตรงนี้เป็นถนน ทางเข้าคลับเฮาส์นะคะ กว้าง 12 เมตรค่ะ รวมพื้นที่สาธารณะนะคะ ระหว่างฟุตบาทกับถนนก็กว้างทั้งหมด 17 เมตรค่ะ นี่คือหน้าแปลงที่ดินนะคะ ของแปลงเบอร์ที่ 14 ค่ะ ห่างจากคลับเฮาส์เพียง 100 เมตรนะคะ นี่คือแปลงที่ดินที่ซื้อกับเรานะคะ เป็น แปลงชูชิบ้านไข่หวานค่ะ ได้มาทำประโยชน์ในพื้นที่แล้วนะคะ โดยการทำรั้วล้อมรอบนะคะ พื้นที่1ไร่เศษๆเหมือนกันค่ะ ขนาดเท่ากันนะคะ นี่คือแปลงเบอร์นี้ นี่คือแปลงเบอร์ที่ 14 นะคะ ที่ติ๋มจะนำเสนอนะคะ แปลงนี้นะคะ เราขายที่ตารางวาละ 18,000 บาทค่ะ ติ๋มจะพาเข้าไปดูท้ายแปลงนะคะ ซึ่งบรรยากาศท้ายแปลงจะ สวยงามมากๆค่ะ ท้ายแปลงนะคะจะเป็นกรีนนะคะ วิวกรีนสนามกอล์ฟค่ะ แปลงนี้นะคะ มีความ พิเศษนะคะ จะอยู่ ถนนเลนกลางคลับเฮาส์ค่ะ นั่นคือวิวกรีนสนามกอล์ฟนะคะ บรรยากาศสวยงามมากค่ะ แปลงนี้นะคะ เนื้อที่ 400 ตารางวาบวกนะคะ ขายตารางวาละ 18,000 บาทนะคะ สดได้ผ่อนได้นะคะโฉนดพร้อมโอนค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ สนใจอย่าลืมทักติ๋มมานะคะ 084-132-0179 ที่ดินสวยทำเลเยี่ยม ต้องที่สนามกอล์ฟนอร์ทเทิร์นรังสิตวังน้อยค่ะ สวัสดีค่ะ